สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว นอนหลับฝันดี สวดมนต์ช่วยได้ เรื่องนี้ต้องพิสูจน์ คลิปนี้นะคะ จะมาเช็คความเชื่อกันค่ะ ว่าการสวดมนต์นั้นช่วยทำให้เรานอนหลับได้สบายขึ้นจริงหรือเปล่านะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการปฏิบัติทางศาสนา ตามหนทางสร้างบุญบารมี ยังได้รับอานิสงส์สู่ความก้าวหน้าในชีวิต แต่การสวดมนต์ยังช่วยบรรเทาความเครียด เป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายร่างกายและจิตใจ ลดความวิตกกังวลและนอนไม่หลับได้ด้วยค่ะ ทั้งยังเป็นเครื่องมือช่วยพาให้ฝึกสมาธิ มุ่งเน้นไปสู่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตได้ คนที่มีความศรัทธาเชื่อว่าการสร้างความรู้สึกสงบและเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาซึ่งปาฏิหาริย์ในชีวิต แต่คนมากมายเอ่ยเป็นเสียงเดียวกันว่า แม้ว่าไม่ได้มีความเชื่อเหล่านี้ การสวดมนต์ย่อมมีประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับอย่างแท้จริงนะคะ การสวดมนต์ช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ ไม่ใช่คำกล่าวลอยๆ เพราะว่ามีผลการศึกษาจากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่าการสวดมนต์สามารถปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับได้นะคะ มีการศึกษาชิ้นหนึ่งที่ได้ตีพิมพ์ในนิตยสารในปี สองพันสิบห้า ทดสอบกลุ่มตัวอย่างระหว่างกลุ่มคนที่สวดมนต์แล้วก็ไม่ได้สวดมนต์ พบว่าคนที่สวดมนต์ก่อนนอนเป็นเวลา ยี่สิบ นาที เป็นเวลา แปด สัปดาห์ นอนหลับได้ดีขึ้น ตื่นกลางดึกน้อยลง แล้วก็รู้สึกสดชื่นมากขึ้นในตอนเช้า เมื่อเทียบกับคนที่ควบคุมที่ไม่ได้สวดมนต์นะคะ จะสอดคล้องกับผลการศึกษาในปี สองพันสิบสอง ที่พบว่าคนที่สวดมนต์เป็นประจำเป็นเวลา หนึ่ง ปี นอนหลับได้เร็วขึ้น และมีแนวโน้มที่จะนอนหลับสนิทมากขึ้น เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุมที่ไม่ได้สวดมนต์ค่ะ ดังนั้นหากใครกำลังประสบปัญหานอนไม่หลับ หรือว่าหลับไม่สนิท การสวดมนต์อาจเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับได้นะคะ สามารถสวดมนต์ร่วมกับคนในครอบครัว หรือว่าสวดคนเดียวก็ได้ โดยอาศัยการเปิดหนังสือบทสวดมนต์ หรือเปิดคลิปเสียงสวดมนต์คลอเบาๆ ระหว่างนอน หรือว่านั่งในท่าทางที่ผ่อนคลาย ในช่วงสัปดาห์แรกแม้ว่ายังไม่เห็นผล แต่เมื่อได้ทำเป็นประจำและสม่ำเสมอ การนอนหลับของเราอาจจะไม่กลายเป็นปัญหามากวนใจอีกต่อไปเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือเรื่องของการสวดมนต์ช่วยให้นอนหลับฝันดีจริงหรือไม่เรื่องนี้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ